เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เส
ใช่ฟัน
นี่
วันนี้เรามาถ่ายคลิปอะไรกันดีคะออมเล็ต
เอาเหมือนว่า อะไรกันนะ อ๋อเข้าใจแล้ว จะให้อ่ะเอาเหมือนจะซื้อขนมที่ฉันแบบไม่ชอบ
ได้ไหมเฌอเบ็ท
เอ้าทำไมอ่ะ
หนึ่งอย่าง ได้ไหมเฌอเบ็ท
อันน่าใจกล้า
แล้วก็ให้เฌอเบ็ทกินด้วย โอเคไหม
ฉันกิน
ทำไมอ่ะ โอเคไหม
นี่ไหมโอเคนะ
โอเคไหม
โอเคนะ
แล้วให้เฌอเบ็ทชิมด้วย เอาอะไรก็ได้ที่เฌอเบ็ทว่าไม่ชอบกินเลยที่สุดในเซเว่นอะ
แล้วที่ถูกก็คืออาหารปลาแน่ๆอาหารปลาแน่ๆ
อาหารปลาแน่แน่
อาหารแมวแน่ๆ
อาหารหมาเหอะค่ะ ได้ไหมอาหารหมาได้ไหม
อาหารอาหารหมูเด้ง
อาหารหมูเด้ง มีไหมอาหารหมูเด้งอะ
มี
หมูเด้งออกจะน่ารักขนาดนี้โถ
เขาไม่แบบซื้อของเล่นให้หนูใช่ไหมหนูก็จะกินเลย
เออกินของเล่นเนี่ยนะ
ใหญ่
ไม่ได้หรอกไปเข้าเซเว่นกันดีกว่าเนาะ ไป อุ้ย
เอามามามาทุบหัวพี่เบนเทน
เอา
เอาอะไรมาทุบ
อะไรคะ
เอาเล่นไง
เอา
ว่าพี่เบนที่หนูจิ้มขับขับ
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
อะไรเอาเอามาทุบเอาทุบอะไร
เออ
ที่หนูอันที่หนูไม่ชอบอะ
ห้ามบอกห้ามบอก
อันที่หนูไม่ชอบมากที่สุดก็คือ
อะไรนะ อะไรนะ
ห้ามโปรดห้ามบอกพี่เบนนะ
เอาพูดในนี้เลยพูดในนี้เลย พูดได้
พี่หมา
ขี้มา <laughs> เกี่ยวอะไรไม่เอาออมเล็ต สามร้อยยี่สิบสี่บาทนะเธอ
ขบวนนะมี
ฮะ ซื้อไปนี่
เนี่ยมันมันห่วงนะเห็นเปล่า
ซื้อไปนี่เสียดายแย่เลยนะลูกเอาเอาอย่างอื่นได้ไหมของกินนะคะที่ราคาไม่แพงอย่างเงี้ย
อ้อมแม่เคยกินนะ
เคยชิมเหรอ
มันก็เป็นปลาทูปกติ แล้วก็แซลมอน
อ๋อ
แต่จะเป็นยูวุ้นเยลลี่
ไป ไป อุ้ยเวอร์น่ะเฌอเบ็ท acting ดีเกิน อ่ะให้เลือกช่องไหนเฌอเบ็ทให้เลือกหนึ่งช่องให้เฌอเบ็ทเลือกหนึ่งช่อง ช่องไหนก็ได้
นี่แม่เอาวุ้นทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้น่าจะแซ่บน่าดูเลยอ่ะเฌอเบ็ทเลือกหนึ่งช่อง
แบบทางเดียว เฮ้ย
เอาช่องนี้ ช่องนี้เนี่ยทั้งหมดตรงเนี้ย เอาที่เฌอเบ็ทไม่ชอบนะ ช่องนี้ค่ะช่องนี้
ช่องนี้
โซนนี้ทั้งหมด
ตอนนี้
แล้วให้เฌอเบ็ทชิมด้วยนะ เฌอเบ็ทต้องชิมนะสัญญาก่อนนะโอเคไหม
เฮ้ยพวกหนูเคยให้กินแล้วไม่อร่อย
มันอร่อยด้วย เอาปิดตาดีกว่าปิดตาอ่ะปิดตา ให้พี่ออมเล็ตเลือกอ่ะปิดตาแล้ว ราคาไม่แพงด้วยนะ ตอนนี้จะเป็นช่วงแกล้งเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทเฌอเบ็ทอยู่เฉยๆได้ไหมอะลูก ออมเล็ตทำเวลาหน่อยได้ไหมคะ เอาไหนดีที่ไม่แพงอ่ะลูก ที่น้องไม่ชอบกินออมเล็ตคิดว่าน้องไม่ชอบกิน อ่ะ ไม่น้องบอกว่าเคยกินแล้ว ได้ยังออมเล็ต ที่ราคาไม่เกินสิบบาท นี่ไหมนี่ไหมเนี่ยออมเล็ต สีเหลือง สีสีสิบบาทเอง อันไหน
ขอคิดก่อนเพราะว่ามันหายากมากเฌอเบ็ทเกือบชอบทุกอันเลยในโซนนี้
ถามจริง เฌอเบ็ทอยู่เฉยๆได้ไหมคะลูกแม่อุ่นเหนื่อยแล้ว
เกือบชอบทุกอันแล้ว
ฮะอ่ะมาค่ะ
เราเกือบชอบคนนี้ทุกอันนะ
อันนั้นไปโซนอื่นดีกว่า
ไม่เอามาคนนี้
ไม่ได้บอกว่าน้องกินแล้วลูก มาเฌอเบ็ทปิดตา มาก่อนแม่อุ อย่าหมุนนะเฌอเบ็ททำดีๆค่ะ มันแพงลูกบอกว่าสิบบาท
ฟ้าคนมันโดน
ออมเล็ตฟังแม่อุไหมอะคะ
น้องเคยกินอ่ะนะจำไม่ได้หรอ
ก็ไม่รู้
ขอดูก่อน
แม่อุเลือกแทนไหมเอาไหม
ไม่หวานเด็ด
เฌอเบ็ทอย่าดึงค่ะอย่าดึง
แม่โอนนี้ได้ไหมแต่
ไม่ได้ค่ะ แพงไปค่ะ
ดี
แพงไปค่ะ
อะไรดี
อ่ะเร็วๆค่ะ แม่อุหาเองแล้วกันเนาะ
อันนี้น้องเคยกินอยู่
นะ เอาที่น้องไม่ชอบกินเอาเล็ตไม่รู้เลยจริงๆเนาะ
แต่แบบดูอยู่น้องไม่ชอบกินอะไร
กินหมดเลยเหรอเปลี่ยนช่องได้ไหมเฌอเบ็ท
เปลี่ยนช่อง
เปลี่ยนช่องได้ไหมเพราะว่าตรงนี้เฌอเบ็ทน่าจะชอบดูหัวฟูเลย
ใช่ไง เชิญเอาแบบที่ทำใช่ไหมเดี๋ยวหาให้พี่เบ็ด
ช่องช่องแม่อุช่องเฌอเบ็ทฟันนี่
โอเคเดี๋ยวช่องฉันไป
เอาเฌอเบ็ทไปยืนโซนอื่นไป
ช่องไหนจะไปเอาช่องไหน
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนช่อง
ช่องนี้เขาบอกช่องนี้
ช่องไหน
เปลี่ยนไหม ล้วนแล้วแต่เฌอเบ็ทกินหมดเลย แต่เฌอเบ็ทต้องกินนะลูก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้นะ ตอนนี้
เดิมดีกว่าเพราะเขาเลือกเองไป
เออเจ็บใครอ่ะ
ไปเฌอเบ็ท
ขอหน่อยจิว่า
ยังเลือกไม่ได้เลยนะแม่อุกลับมาโซนเดิมนะ
อันนี้น้องไม่ค่อยชอบ
แต่แม่อุเลือกเอง นี่ เฌอเบ็ทน่าจะไม่ชอบ
ดูได้ยัง
ชอบไหม อันนี้ก็แพงไปเนาะ
ใช่แบบลืมแล้วอ่ะ
เฌอเบ็ทอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลืมเดี๋ยวลูก ออมเล็ตเลือกได้ยัง อ่ะหยิบเลยค่ะ
น้องไม่เคยกินนะมาแต่
นี่ออมเล็ตก็เลือกแล้วนะคะ อ่ะเฌอเบ็ทเปิด
มาอันนี้อะไร
เปิดนี่มาแล้ว กินได้ไหม กินได้เหรออ่ะเฌอเบ็ทต้องเคี้ยวให้ดูด้วย
ก็บอกแล้วน้องเคยกินอ่ะ
อ่ะเฌอเบ็ทต้องเคี้ยวให้ดูด้วยนะใช่เหรอเฌอเบ็ทเคยกินเหรอ เฌอเบ็ทไม่ชอบกินอะไรไหนเฉลยให้หน่อยได้ไหม
สองอันสองอัน
อันไหน มีอะไร มีอันไหนกันไหน
บอกแล้ว
แล้วก็
แล้วก็อะไร เอานี้ดีกว่า แม่อุเปลี่ยนเอาอันนี้ นี่เอานี้ออมเล็ตอ่ะ
น้องบอกว่าน้องชอบอันนี้ด้วยน้องไม่ชอบ
อันนี้จะให้เฌอเบ็ทอ่ะออมเล็ตแกะ
อันที่ที่บ้านน้ำหมูเคยซื้อมานี่
อ่ะออมเล็ตแกะอย่าให้โดนบาร์โค้ดนะแกะ ให้เฌอเบ็ทเคี้ยวด้วยนะ โอเคไหม โอเคไหมคะหอมปะ หอมบ๊วยเนาะ
อร่อยลองชิม ยังไม่ทันโดนเลย
ยังไม่ทันโดนเลยพี่ออมเล็ตบอก
เร็วๆ
กินด้วยค่ะ
อันนี้หนูก็ค่อยลองกิน
เพราะเราสัญญากันแล้ว
มาอันนี้เพื่อนลูกก็เคยซื้อมา
เฌอเบ็ทไม่กินนะ ออมเล็ตทำยังไงก็ได้ให้น้องกินลูก
แต่พี่จะ
เราจะกินไหมวันนี้อ่ะ
แต่พี่จะซื้อขนมให้หนึ่งอย่างให้จะไปกิน
อ่าถ้าเฌอเบ็ทกินเอามาให้แม่อูกินเดี๋ยวแม่อูจะกินให้ดูออมเล็ตแกะให้หน่อยได้ไหม
นะครับ
นะ
อร่อยมาก
อร่อยนะเฌอเบ็ทมันเป็นรสบ๊วยนะเธอ
ไม่ไม่จำไม่ได้หรอกินตอนนั้นน่ะ
บ้านใคร
นะนะนะ
นี่เฌอเบ็ทดูนะนี่
นะหมู นะหมู
นี่ของแม่อู นี่
ลอยของโปรดใช่ไหมเลยนะอันเนี้ย
ไม่ใช่ของโบ
รสเนี้ยรส
ออมเล็ตลองกินให้ดูหน่อย เดี๋ยวลองกินให้ดูหน่อย ดูพี่ออมเล็ตกินนะ ออมเล็ตเคยกินไหม
มันเหมือนเป๊ปซี่อ่ะ
ใช่เหมือนแบบซี่ อร่อย อร่อยไหมแบบ อร่อยชอบไหมถามจริง
ก็เขาเคยกินแล้ว
เฌอเบ็ทยังไม่กินเลยนะน้ำมูกไหลละ มันทรมานขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเร็วๆถ้ากินได้จะซื้อ ของที่เฌอเบ็ทอยากได้หนึ่งชิ้น เอาไหมเธอกินไหม กินไหม อร่อยไหม
นะอม อมแป๊บเดียวก็เอาออกมานะ
ไม่ได้เอาอมไปเลยลูก เขาจะเรียกว่าลูกอมได้ไงอ่ะลูกอืม สรุป ออมเล็ตทำสำเร็จนะคะทุกคนเย้ อาปิดคลิปดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะบ๊ายบาย
สรุปออมเล็ตกินต่อไหมในปากอ่ะ กินต่อ
ทำไมต้องเป็นพี่อมไม่เอาไม่ต้องเป็นหมูด้วยอ่ะหนูไม่เอาหมูแล้วนี่นะหมูละหมู